ก็ว่าท่าน
อืม
บ่เห็นปู่โดนเนาะ
แต่ปู่ลงรถยังอั่น เอาคือคุ้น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 ๆติค่ะ
บางคนว่าปู่อ้วนขึ้นนิดนึงนะ
แม่นอีหลีค่ะปู่
โอ้รถซาเล้งมือนี่ก็กวนแต่เนาะซาเล้ง
ก็
เอาซาเล้งกำลังทำงานพี่น้อง
จักปีหือค่ะปู่ เกือบ
โอ้สามปีนะ
เกือบสามปีเนาะค่ะ
อ่าสามปี
อืม
ปูเป็นยังไงปูสบายดีบ่เขาหน่อย
กะ สบายดี
อยู่หม่องเก่าที่เก่าบ่ปู
เอออยู่อยู่ตรงเก่า
โอ
อยู่ตรงตรง้เก่าที่เก่าล่ะ
ย ป้าดกิตติศัพท์ปูสมัยนั้นครั้งนั้นบ่มันธรรมดาเนาะปูเนาะ
อ่า
แม่นมากแม่นอีหลีเด้บ่แล้วยังขนชิงลูกน้ำคนอยู่เดี๋ยวนี้
อืม อ่า
บ่มันสิเป็นบุญวาสนาของพี่น้อง เอฟ ซี บ่ล่ะปูบาดนี่ปูคือมาอังซี่
อ่า ยังแม่นอยู่คือคือคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นอยู่คือเก่า
อืม
แม่นล่ะ
อืมห่างหายไปจักปีเนาะประมาณ สามสี่ปี
สามสี่ปี
ครับผม
อืม
ยังแม่นอยู่คือเก่ามันบ่ครับบรรดาญาติโยมก็ยังติดต่อกันบ่ครับทั้งลมทั้งไล่
ทั้งหลายอยู่ก็ยัง ยังบ่หลาย
ครับ
เอ่อว่าบ่หลายประมาณจักยี่สิบสามสิบนี่ล่ะ
ครับผม
บ่คือแต่กี้แต่กี้ก็สี่ห้าร้อยพุ่นล่ะ
เป็นยังไงกุฏิวัดว่าอารามของปูเป็นยังไงปูขาดเขินแนวใดแน่ล่ะปูคือจังใดคือเรียบร้อยกันแล้ว
ตอนนี้หลวงปู่กำลังต่อศาลาต่อทั้งข้างออกมาข้างละหกเมตรรอบรอบ รอบรอบศาลา
ครับผม
เออ รอบศาลา เฮ็ดโครงเสร็จเรียแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่ายังบ่มีอันอันแผ่น เนี่ยก็ ราคาเมทัลชีตเนี่ย
โอ้
อืมแผ่นหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ล่ะ
ยังขาดแนวมุ่งบ่พระอาจารย์
คือโค้งหลังคานี่มีเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
ทั้งพื้นกระเบื้องจังไดปู
ทั้งพื้นกระเบื้องนี่ก็ ก็ยังแต่เอ่อแต่ว่าอยากมุงหลังคาตัวทั้งข้างก่อน
ยัง โอ้สิมุงหลังคาซะก่อน
โอ้
เออหลังคา
เข้าหน้าฝนพอดีเนาะ
อ่า แต่ว่าโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดละ
ครับผม
อืม
โค้งเสร็จแล้วงบประมาณเท่าใดล่ะปู
งบประมาณประมาณจักสามแสนกว่านี่ล่ะ
มุ้ย
สามแสนกันสามตัวเท่านั้นล่ะ
สังกะสี
ไม้ชีตหกเมตรสิบเซน
เม็ด สิบเส้นร่วมแล้วแทกวัดแทกแล้วได้จักแผ่น
ได้ประมาณ สามร้อยกว่าแผ่น
สามร้อยกว่าแผ่น
นั่นล่ะ แผ่นหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
ยาวหกเมตรสิบเซน
ครับ
นั่นล่ะ
อืม เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผู้มาบอกบุญเด้อนะครับแล้วก็มาให้โชคพร้อม
อืม
ให้โชคให้มานพร้อมนะครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับ เป็นโชคของหมานของไทเฮานะครับ ปูเดินทางมาถึงบ้านเลยนะครับถามมาตั้งแต่กลางบ้านมันบ่ครับ
ถามมาตรงสี่แยกตรงตลาด
ไปโทรบอกหนูยายนว้ล
โอ มีคนรู้จักเฮฮาอยู่อยู่บ่ล่ะ
โทรบอกยายนวลนะ
มี
ปู
ฮะ
เขาบอกว่าขี่รถมาแบบนี้
โอ้
โทรแล้วบอก
โทษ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 เป็นบุญวาสนาแล้วเด้อ เอฟ ซี เอ้ยหมู่เจ้า
เอามาก็ได้
ยายนวลไง โทรแล้วบอก
ปูอยู่จักรูปปูอยู่วัด
ตอนนี้อยู่อยู่หลักๆเดี๋ยวนี้อยู่สามรูป แต่ว่าพระเที่ยวเขาเที่ยวออกอยู่ประมาณห้าหกรูปนี่แหละ
ครับผม
อ่าแต่ว่าอยู่หลักๆอยู่สามรูป
ครับ
อืมคนงานเขาก็เฮ็ดงานอยู่ปกตินั่นล่ะ
โอ้
อืม
เฮ็ดงานอยู่ปกติ
เชื่อมโครงเหล็ก
งบประมาณก็หลายแสนแล้วเนาะโครงสร้างก็หมดหลายแสนแล้วบ่ครับ
โอ้โครงสร้างเบิดหลายได้
ครับ
สามแสนสี่แสนเลย
บัดนี้ขาดเหลือ ขาดงบประมาณคือโครงเออคือสังกะสี
หลัง สังกะสีนี่ล่ะ
ครับ
ยาวหกเมตรห้าสิบเออยาวหกเมตรสิบเซนแผ่นหนึ่งมันถึงแผ่นหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ
ถูกแผ่นละเจ็ดร้อยห้าสิบรวมทั้งหมดจากแผ่นปู
สามร้อยกว่าแผ่น
สามร้อยกว่าแผ่น
อืม
ครับเอาเป็นงบประมาณหลายเติบอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดนะครับ
เอาส่วนแนวทางเจ้าค่ะปู่นี่ละลักๆขอโชค
อืม
เอ้า
ขอมานี่ละ
เข้ามาตลอดบ่ล่ะครับผม
พระอาจารย์งวดเมื่องวดงวดก่อนๆเนาะงวดก่อนๆก็ให้กับเจ้าไปห้าศูนย์กับเจ็ดเก้ามันออกเจ็ดเก้าอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ตอนงวดเมื่อกี้นะให้กับเจ้าไปแปดห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งหาหนึ่งหกมันก็ออกอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อ่ะแต่ว่างวดนี้พระอาจารย์กันนิมิตจะลิศพระอาจารย์นี่ใกล้ๆแบบว่าใกล้ๆเขาจะตื่นขึ้นนะนะ
โอ้
ค่ะ
ครับผม
มันเห็นเป็นเลข
หนูเป็นโต
เห็นเป็นตัวนี่ล่ะอืมถ้าออกใสๆนี่ถ้าออกใสๆคือตอนกลางวันเที่ยงๆเนี่ย
ครับ
ซื้อกาแฟไปกินค่อยเลย
อืม
ถ้าออกสีครึมๆเนี่ยมันก็ออกเยอะแต่บางครั้งมันก็ไปเคลื่อนไปออกงวดหน้า
ค่ะ
อืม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 
ปู่เป็นจังไหนจ้าอยู่ดีสำบายบ่
อยู่ดีสำบายอยู่
ค่ะบ่เห็นปู่โดนเนาะจ้าจักปีละปู่
อ่า สามปีสี่ปีได้
แต่ว่าปู่ก็ส่งอ่า
อ้วนขึ้นบ่
อ้วนขึ้นจ้า
อืม
อ่า
จนจำบ่ได้
อ่า
ปู่มากอะฮะรถไผมาเนาะที่แรกเจ้าค่ะปู่ว่า
ครับ
อ่า
มันรถสร้าง
อ่า
บาดเห็นลงรถมาเอ้าคือเป็นปู่เนาะบาดนี่เป็นพระว่าซั่น
ข้าน้อยก็เคยแวะเคยเวียนอยู่ไปหาปู
อ่า
จ้า
อยู่เพราะว่า
เดือนใดบุ ได้แวะไปหาปูอยู่ บ้านนี้ประตูวัดน่ะปิด เห็นมีแต่หมาแลนโฮออกมาไล่ตัวปู
อ๋อ ประตูวัดนี่บางครั้งก็ปิดไว้เฉยๆแต่ว่าพระอาจารย์ก็อยู่ในนั่นล่ะ
เอิ้นอยู่เจ้าค่ะ
อ๋อ
ว่าสิไปนี่ละไป
อ่า
ยามไปถามข้าวไปขอโชคลาภน้ำปูนี่ละ
ถามข่าวหาแนวทางเนาะ
อ่า
หาแนวทางคือเก่าละปู
เบอร์โทรหลวงปู่ก็ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหกห้าหก เบอร์โทรนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะเขียนไว้ให้อยู่
จ้า
อืม
เดี๋ยวหาหากระดาษก็หาลูกมนต์ปากกา กระดาษปากกาให้ปูเขียนเลขให้ โอ้ย เป็นบุญวาสนาพี่น้อง เอฟ ซี เด้อบาทนี่หายหน้าหายตาไปโดนปูเพิ่นกะมาโปวดพายฮอดเฮียนเลย มาถามหาจังไดล่ะปูคือหูจักบ้านเฮห้าลัดมานี่เจ้าค่ะ
กะขี่ถ้าว่าเหมือนกับขี่รถผ่านมา
ค่ะ
เรามาซื้อของอยู่ตรงอันอันกับนาเนี่ยตรงข้ามนะร้านเกษตรนะ
อืม เอามาบ้านแดงแล้วตัวนี่บ้านเฮห้าตัวนี่เตียปัว
อ่า อ่า
โอ้สาธุสาธุให้มันมันในเด้อปู
อ่า
ขอโชคขอลาภน้ำปู อันนี้ก็ เล่าเรื่องเรียงแนวทางตัวเลขกับปูนี่ก็ดังเนาะปูในสมัยนั้นตอนนั้นเนาะ โอ้ดังระเบิดกันว่าปูถมดินบ่มีไผบ่รู้จัก
อ่า
มีคนรวยน้ำก็หลาย
อ่า ตอนงวดนี้พระอาจารย์ก็มั่นใจอยู่เด้
มั่นใจปะปู
อ่า
ค่ะ
จริตของพระอาจารย์นี่ จาก ตอน แบบว่าตอนเฮาจะฮู้เมื่อขึ้นกำลังกำลังจะตื่นน่ะตอนเฮาที่หลับตาอยู่น่ะมันเห็นเป็นเลขเด้ จริตพระอาจารย์น่ะ
อืม
อืม
ที่ที่เคยให้โชค เอฟ ซี มาส่วนมากจะเป็นนะเลขนางสมาธิมาค่ะปู
บ่ พระอาจารย์ก็กำหนดจิตไว้ซื่อล่ะว่าอยากรู้เลข
อ๋อค่ะ
อยากรู้เลข
ค่ะ
ภายในสิบห้ามื้อมานี่ มันเห็นเอง
อ๋อจ้า
อ่า มันเห็นเป็นตัวเด้
ก็สิเห็นเป็นโตเลย
อ่า
เป็นตัวเลขมาเลยเนาะค่ะ
อ่าเป็นตัวเลขมาแต่เห็นแบบใสๆคือกลางวันเนี่ย สั่งกาแฟแล้วนั่งคอยเลิศ
อ๋อแม่
จริตหลวงพ่อนะ
สั่งกาแฟ
เออ
อ๋อ
สั่งกาแฟกินทา
เออซื้อแล้วสั่งกาแฟนั่งคอยเลิศ
แมนแมนนั่นตั้งแต่
อ่า จริตหลวงพ่อนะ
ค่ะ
ละนี่ละสโลแกน
สั่งกาแฟ ซื้อแล้วสั่งกาแฟกินรอรับตังค์เลยเนาะ
อ่า
สั่งก๋วยเตี๋ยวหมดอ่ะ
ค่ะ
อ่า
โอ้ที่ที่มาเนาะวลีเด็ดนี่หลายๆหลายๆที่ก็นำไปใส่แต่ว่าถ้าต้นตำรับมาจากปูถมดินนี่แหละเนาะค่ะ
อ่า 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 อ่าบ่เคยไปขูดต้นไม้บ่เคยไปนั่งสมาธิเอาเลขบ่เคยไปบ่แบบนั้นมีแต่เฮาอยู่ปกติเฮานี่แหละ
ค่ะ
กำหนดจิตไว้ซื่อ
ค่ะ
กำหนดจิตไว้ว่าอยากรู้
ถ้ากำหนดว่าอยากรู้นี่มันก็มาเองบ่พระอาจารย์
แม่นแหละ
สาธ
เอุอถ้าเกิดบ่เห็นเฮาก็กำหนดอยู่ลักษณะนั้นแหละ
ค่ะ
บ่ได้ว่ากำหนดอันตลอดเวลาเด้
อืม อืม
สมมุติว่าภายในอันมื้อนี้บ่เห็นเฮาก็กำหนดอยู่นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
เออคล้ายๆว่าตั้งเลขตั้งอันเข็มทิศไว้แบบนั้น
อืม
แม่นล่ะเห็นเป็นโตเด้ถ้าเห็นออกครึมๆนี่ก็ออกอยู่
โอ
บางเทื่อไปออกงวดหลัง
้ โอ้ ถ้าชัดๆนะแม่นโลดมา
ถ้าแม่นชัดๆคือกลางวันนี่เห็นเป็นคือกลางวันนี่ก็
โอ้
สั่งกาแฟกินค่อยเลยซื้อนะ
อืม
<laughs> จริตของแต่ละคนบ่คือกันเด้
จ้า
เจ้าค่ะ
แม่นล่ะจริตแต่ละคนบางคนฝันต้องมาแปลจังเส้นแปลจังซี่จริตพระอาจารย์บ่แปลเลยล่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
อ่านิมนต์เจ้าค่ะปู่
เขียนเป็นโตตรงๆบ่ได้แปลยาก
อืม
จ้า
บ่แปลยาก
เนาะค่ะ นี่ละ เอฟ ซี กลับมาอีกครั้งนะคะ ปูถมดินมาให้ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะ
อืม อืมปู่ถมดินใครๆก็รู้จัก
ค่ะ
แม่นจ้า
มันไผบ่รู้จักนี่คือเชย
ใครบ่รู้จักปูถมดินเชยว่าสั่นปูว่า
เออ ปู่ถมดิน
ใหญ่ๆเด้อปู่
คือสมัยแต่อันเฮ็ด YouTube
จะได้กระดาษแผ่นใหญ่ๆมีบ่กระดาษ
กระดาษ
บ่มี
ขาวๆแผ่นใหญ่ๆน่ะ
เอสี่บ่
เมิ
กระดาษ
มี
ดพอดีเอ
เอสี่
ซี
แต่ว่าตัวนี้มันก็อยากน้อยแล้วแต่มักจะเรียก
อ่ะบ่เป็น
ใหญ่
ของอาจารย์ใส่กระดาษ
หยังดอก
ดอกปูใหญ่อยู่
แผ่นใหญ่
เอาจังสิล่ะปู่มันบ่ได้ซื้อมาไว้
อืม เอาฝากกล้องสีกฝากกล้องมาด้วยหั่น
โอ้
โอ้
นั่นล่ะของแท้เลยล่ะนั่นล่ะของแท้
ปูเถอะ
โอ้
เลยเอามาเลย
มักรุ่นนี้เห็นมาปู่
เอามักรุ่นนั่น
พระอาจารย์แล้วมัก
เอาตัวใหญ่ๆ
แบบบัก
อืม
สิได้เห็น
เอาขึ้นป้าย
อ่า
อยากให้เอฟ
เลย
ซี
อืมนั่นล่ะสีกมาเลยฝานี่คือมีบ่มีอันใดมาบ่
อ่าอันนั้นบ่นะ
เออแต่แผ่นนี้ก็ได้นี่
เออพุ่นอันนั้นก็ได้ครับปู
อืมมาเลยมันตัวน้อยหลายก็บ่อันนั้นเออเอามาเลย
ปูเรามักใหญ่เด้
โอ้โอ้เดี๋ยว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 ส่งสินั่นเดี๋ยวเกิดพ่อแล้ว
เห็นแล้วบ่
เอาอดเอาอดเอา
ไปเอามาไปเอามา
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำบ่พระอาจารย์
โอ้แม่นเยอะนะ
แม่นละ
เดี๋ยวปูปูเพิ่นอยากได้ใหญ่ๆเนาะค่ะมันจังสิให้
แม่นละ
เอฟ ซี เห็นชัดเจน
เอาลอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
กลับมางวดนี้แฮงจะดัง
อืม นั่นละ
ดังกว่าเก่าเนาะค่ะ แม่นนะคะ ความแม่นนี่บ่ต้องถามหา ปูถ้าใครได้ยินว่าปู่ถมดินนี่ แม่นอยู่แล้วเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเลขบ่หลายโตเนาะค่ะปู
แม่นละ ตัวเลขพระอาจารย์บ่หลายตัว
แล้วก็เป๊ะเนาะค่ะ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนารัตมานี่ไปเอากล้องกับล่างอยู่เนาะค่ะ
ตัว โอ้ยหมดกะกัดเพราะหมดนะ
ปูเขียนเบอร์โทษ เบอร์โทษค่ะ เบอร์โทษปู
เดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี เอ้ยชาร์จแบตก่อน
พระอาจารย์บ่ฮ้อนบ่เนาะบ่ลงมา
ก่อนจังไดเราเบิ่ง YouTube อยู่
โอ้
ถือว่าเป็นโชคเป็นมานของไทเฮาเด้อเป็นโชคเป็นลาภของไทเฮานะครับ ปู่ถมดินมาเยี่ยมถึงบ้านนะครับ โอ้คน มาหน่อยครับ
ตลาดอลิชา
โอ้นี่ว่า
แต่ว่ามันหนึ่งบ่เรียบอ่ะนี่ค่ะ
เราเขียนแล้ว ปูนเราเขียนแล้ว
อืมตัวเนี้ยนี่แหละ
ครับผม
<coughs>
เดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขพร้อมกันเด้อ
ปล่อยตัวเลขพร้อมเลยบ่
ค่ะ
อืม
น้องเดียวว่าสิมาอยู่ท่านบ่บุ
ไม่โทรบอกโม
กำลังมาก็ว่าเป็นหยังเดี๋ยวก็
ใจเย็นๆก็ได้ดอก
เออมาทีหลังก็เอาทีหลังก็ได้
แมน <laughs>
มันสิบาปมันสิบาปอย่าว่าจังสั้น จ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะค่ะ
โอ้รุ่นนี้แหละปูมันค่อยสาใจ
จริตหลวงปู่เนี่ยตัวใหญ่ตัว
ค่ะ
ตัวน้อยบ่ได้
ต้องตัวใหญ่ๆ
อืม
เอฟ ซี จะได้เห็นชัดๆเนาะค่ะ
ปู่ถมดินพี่น้องจำได้เพราะ เอฟ ซี เก่าๆเพิ่นสิจำได้อยู่ดอก ผู้เคยได้เคยหมานน้ำปู ปูดัง คุณนัชชา
สั่ง
สั่งกาแฟ
กาแฟกินทาเนาะ
กับสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่ต้อง
ค่ะ
อืม
ปู่ถมดิน
ปู่ถมดินมาจากปู่ถมดินนี่ละ
อืม
วลีเด็ดอันนี้
บ่ออกคือปิดตำนาน
ค่ะ
ไม่ออกคือปิดตำนาน
ค่ะ
อืม
อ่ะมา
แต่ว่า
บางหันบางช่วงบางนั้นปิดตำนานหมด
แต่ว่างวดแต่ว่างวดสุดท้ายของปู่ถมดินนั่นน่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์ให้สาม สามแปดเนี่ย สามแปดคือแปดสามนี่แหละมันออกสามแปดเลย
ค่ะ
งวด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 สุดท้ายที่
ที่พักไปแม่นบ่ค่ะ
เออที่พักไปนั่นแหละ
อ๋อ ปู่ถมดิน นั่นแล้วอ๋อเราหูจักอยู่
เอฟ ซี ก็
แมน
รู้จักหลายอยู่จำได้หลายอยู่
ผู้ฮู้จักก็สิฮู้จักเนาะในซ่อง
สำหรับท่านไหนที่
นานแล้วที่ไม่เห็นปู่ค่ะว่าท่าน ปู่ถมถมดินกลับมาอีกแล้วจ้า วันนี้ปู่ก็บอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งกาแฟกินทาเลย ซื้อแล้วนอนส่งกาแฟกินขาขึ้นห่างดิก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 เลยพี่น้อง
ถ้ารับ
ถ้ารับทรัพย์รับเงินเลยงวดนี่ ปากกากับบ่ค่อยออกมันบ่ปู ปู่เพิ่นมาโปรดภายฮอดเฮียนเลย
เอาใส่ละหมูตาสอ
เพิ่นบ่เฮ็ดอยู่เรือนนะไปไสบุ
เพิ่นไปซื้อ
บ่
สี
โอ้มันเขาในเมือง
ไปเรือนอยู่เรือนมีแต่เรือน
โอ้โอ้
เพิ่นไปซื้อสีโทรบอกแล้ว
ใจเย็นๆได้ เอฟ ซี ถ้าเบิ่งพร้อมกัน
นาน
แม่นมากเด้ แต่ก่อนนี่ปานจับว่าง
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ เห็นตัวเลขปู่ถมดินแล้ว นารัตว่าจังไดก็น่า
ๆอ่า สั่ง กาแฟกินทานั่งขาขึ้นห่าง นอนขาขึ้นห่าง ผิวปากคุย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 เลยว่า
ซื้อแล้วบ่ต้องเมียซื้อแล้วบ่
แม่น
ซื้อแล้วถาวเงินเมีย
ต้องกลับ
ถา
พร้อม
นางถาวเงินเมียพร้อม
เงินเมียพร้อม คนเลียว
<laughs>
จักคักบ่คักล่ะ
ตะเก่าตะเก่า
จ้า
เออวันนี้ของใหม่คือคือของเก่าบ่
เอาคือเก่าล่ะปู
คือเก่านั่นล่ะ
อืม
มาทวงความแม่นเด้
อืม มาแล้วบ่
มาแล้วบินมาเลยปู
ผม
มาและ
จนว่าผม
ผิวเมืองมาแล้ว
เดี๋ยวผมผิวเวอะเวอะ
เออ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 
ผมสลวยสลวยจนว่ายุงมัด
อืม
เปล่าได้ว่าปู่ถมดินมากมีแต่ผู้เฝ้า
อ่า ความสินเด้
เราบ่ได้โทรหาเราเด้
อืม
บ่มีเบอร์เพราะว่า
เอาพี่น้องใจเย็นนะครับเด้อ ปู่ถมดินมาเยี่ยมถึงบ้านนะครับ
อืม
ถามมาแต่พูนตั้งแต่
ตลาด
ตลาด
วัด
ครับปรากฏว่าคนหูจักบ่ล่ะปู่
มันไผบ่รู้จัก
บ่มีผู้บรรลุกันว่าเฮฮา
บ่มีก็บ่ผู้รู้เฮฮาเนาะ
จ้ะ
<laughs> มาถือก อ่ะโชคหมานของไทเฮาละมื่นงวดนี้
เอาปูเพิ่นก็ สองหางวัติปู
เอาเอาสองหางบ่
สองหางเน้นๆเลยปูหายไปนานเอาให้สามตัวแตกเลยนะคะปูว่าสั้น
อืมอืมอืม แต่ แต่ว่าก็ยังบ่บอกกันบนล่างนะ
ครับผม
อืมก็ปล่อยไปก่อน
ท่านได้ท่านได้บอก
ปูบ่ต้องแยกปูเขียนมาเพิ่นกับบวกเลย
เห็นบ่ เห็นบ่
ถามให้เลย แตก โทรศัพท์ว่างโทรบอกแล้วนะผู้ใดว่าง
เพราะว่า ถือว่าเป็นโชคเป็นหมานของไทเฮาและ เอฟ ซี
โอ้เป็นบุญวาสนาได้ละ
เป็นบุญวาสนาเลยนะครับ
ปู มาเหยียบแผ่นดินให้
ไปใส่แผ่นดินเดียงเนาะปูเนาะ โอ้ย หากล้องที่ข่อยแต่งไว้ข่อยก็บ่มาเนาะนี่เนาะ มันสิงวยอีกแล้ว
ขอเบอร์โทรปู่นะคะค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรปู่ปู่เขียนให้อยู่
อืม
เดี๋ยว
เนาะค่ะ
ปู่สิให้อยู่ เบอร์โทร
เอาเบอร์ท่าข้านพร้อมบ่
พอครับผิดกฎ
เอาเบอร์โทรครับปู่
อ่าเบอร์โทรได้
เอาเพิ่นโทรหาปู่เพิ่นก็สิถามเอาละแหม่
<coughs> ตอนนี้หลวงปู่อัน ต่อศาลาทั้งข้าง
ค่ะ
ครับผม
ต่อออกข้างละอันหกเมตร
ครับ
อ่าต่อออกข้างละหกเมตรล้อมรอบศาลา
ครับ
ความยาวมันประมาณอัน หกสิบเมตร
ครับผม
ทั้งสองข้าง
ครับ
ยาวหกสิบเมตรทั้งหลังนี่ประมาณ สามสิบเมตร หกสิบ ร้อยยี่สิบสามสิบประมาณร้อยห้าสิบเมตร รอบรอบ
ร้อยห้าสิบเมตร ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบเมตร หลวงปู่ต้องการอันไม้ตะชิด สังกะสีไม้ตะชิดเนี่ย
ครับผม
แผ่นหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบคูณด้วย
อ่า
จากแผ่นปู่
สาม ประมาณสามร้อยห้าสิบแผ่น
สามร้อยห้าสิบแผ่น
อ่า
แผ่นละเจ็ดร้อย
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสองแสนประมาณสามแสนกว่าบาท
ประมาณสามแสนถ้ารวมทั้งอันอันช่าง
ครับ
นั่น
รวมค่าสร้างสามแสนสี่แสน
นั่นแหละ
ครับผม
อืม
อ่ะบ่ยากดอกปูว่าแต่ให้มันแตกสามตัว
อ่า นั่นแหละ
เนาะปู
นี่เบอร์โทรหลวงปู่เด้อ
ครับ
ค่ะ
บางคนที่ซอยหลวงปู่มาตั้งหลายนะ
ค่ะ
อืมขอวัดหลวงปู่นะบ่ว่าถมดินก็ตามบ่ว่า เทคอนกรีตก็ตามบ่ว่าเฮ็ดห้องน้ำบ่เฮ็ดกุฏิก็ตาม บุญกุศลใดที่ ท่านทั้งหลาย ได้เวียนว่ายในภพน้อยภพใหญ่นี้ขอให้ท่านมีบริวารเป็นสมบัติ มีศักดิ์เป็นสมบัติมียศเป็นสมบัติมีวาสนาเป็นสมบัติ ตามท่านไปทุกภพทุกชาติเด้อ
ส
สา
สาธ
าธ
ุ
ุ
สาธ
ตามท่านไปุทุกภพทุกชาติเด้อ
สาธุ
อันนี้คือปู่ถมดินอันนี้คือเบอร์โทรเด้อ
อ่ะ เบอร์โทรปู่แคปหน้าจอเลยนะคะ
อ่า
มันบ่ได้
อันนี้ ปู่ถมดิน
หมูผมบ่เห็นหน้าเห็นแต่ข้าง <laughs>
ลงไปแล้วบ่เลขนี่
ลงเลยค่ะปู
เขียนเลย
เขียนรถปู
อ่าเขียน
ปู
เพราะว่าเขาเจ้าล่อหลาย
เขียนอ่า อ่าอ่าอ่า
ยี่สิบกว่านาทีแล้วเพิ่นว่ารอรอรอหลายแล้วค่ะ
อ่า
ให้โอกาสทางช่องน้ำนะครับ เอฟ ซี
โอ้ยมันเป็นจังซั่น มันฮ้อนบ่
บ่
ตัวใหญ่ๆรถปู
หามันสิเป็น
เอาทางใหญ่ๆน่ะปู
ทางใหญ่แล้วเนาะ
หามันสิเป็นมัน
จ้าเอาสี
ครับ
เป็นจั่งซี้ล่ะ
แดงหรือสีน้ำเงิน เอาสีแดงละ
เอาสีแดงก็เนี้ยน้ำมันครับ
มันค่อยแดงจึงเครื่อง ถือกับแท่งเอาแดงไว้ก่อน
แต่เก่าตบอันนี้มันก็มาโลดดิ
หก
ระบบเคาะ
เจ็ด เขียนตามคำบอก เอฟ ซี เด้อ
สะใจว่าบาดนี้พี่น้อง
หกเจ็ดแล้ว
หกเจ็ด
เก้าโอ้เก้าเด่นหาง
โอ้ เก่าก็ตะวัดหางเง่าแถนอกบ้าน
เก้าหก นัดมานี่ตบมือเปียแล้ว
แจ๋วเลย
เลขตัวเก้าเพิ่น เพิ่นติดตามเลขเก้าหกว่าสั่น
นั่นวะ
จ้าปู
อย่าลืมเลขหลวงพ่อนะ เลขหกกับเลข เลขเก้ามันตัวเดียวกัน
ครับเอา
อ่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันแต่ว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันจะเรียกหลวงพ่อนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าตอนแน่ๆคือเป็นหลวงพ่อเห็นลักษณะนี้หรอ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ครับ
โอ้
เด้อ
นั่นล่ะ
เห็นนิมิตเห็นแม่นบ่เจ้าค่ะปู
เห็นนิมิตเห็นได้
เลขเก้าก็เป็นแบบนั้นแม่นบ่
เลขเก้าก็เห็นมันนี่ล่ะ
โอ
ครับ
อื้
วาดตามนิมิต
ม
อ่า แต่ว่าเรื่องบนเรื่องล่างนี่ใกล้ๆมือกันก็หลวงพ่อจะชี้ให้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าอ่า แต่ว่าผู้มีปัญญาเขาฮู้แล้วว่าหลวงพ่อเขียนยังไง
ครับ
อ่า แต่ว่าเอาใกล้ๆมือซะ
ชัดบ่ค่ะพี่น้อง
คู่ใดมาก่อนปู ระหว่างหกเจ็ดกับเก้าหกนี่คู่ใด
ยังอ่ำว่ายังอ่ำมาโยเส้นคนบ่ติดตามตัว
อื
โอ้ครับ
ม
ยังอ่ำมาโยยังอ่ำมาโย
ผม
โปรดติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไปโอ้ยปูสุดยอดเลยนะครับ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ถ้าปล่อยไปแล้วคนบ่ติดตามตัว
ครับ
นั่นล่ะ
คอยไปติดตามอีกรอบนะครับผม
อ่าอ่าติดตามอีกรอบ
บาทนี้ปูบ่มาดิบาทนี้
เดี๋ยวเราไปตาม
ปูสิมาอยู่บ่ปู
เมื่อสิให้ไปหา
ให้ไปหาแล้วเนาะ
ให้ไปหา
อ่า
โปรดติดตามตอนต่อไป
ปูคือบ่เที่ยวมาคือปูอั่น ธุดงค์ปลดหนี้รถปู
<laughs>
ย่างลัดทงไว้ไว้มารถที่เรา
อ่า ไปกินไปตามไปหาพระหลวงปู่แน่หลวงปู่มีข้าวก้นบาตรอยู่เด้หลวงพ่อได้กินน้ำอยู่
เอา โอ้ครับผม
เออได้ตำบักหุ่งตำหยังตำแจ่วตำบักหุ่งสู้กันกินด้วย
ค่ะ
ครับผม
ถ้าไปให้ยกขบวนไปหลายๆเด้อ
ครับ
อ่ายกขบวนไปว่าหลวงปู่ ขาดเขินยังตอนนี้หลวงปู่ขาดเขินแผ่นมัตติชีตเด้อ รอบล้อมศาลาแต่ว่าขึ้นโค้งให้เสร็จเรียบร้อยกันละ อืมบางคนก็อยากถูกเลขก่อน
ครับ
เอออยากทำบุญบางคนก็ อยากทำบุญก่อน
ครับนั่นฮะนั่น
อ่าบางคนบ่บ่ถูกเลขก็บ่วันบ่เล่นเลขอะอยากทำบุญก็มี
ค่ะ
นี่แหละ
ครับ
ก็โทร
อืม
เบอร์โทรหลวงปู่กะเขียนให้แล้วเนาะค่ะ
ตามนั่นนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกห้าหก
ค่ะ
อืม
ปู่ถมดิน
อืม
ซื้อเดิม
ชื่อเดิม
นามสกุลเดิม
ใครๆก็รู้จัก
ใครๆก็รู้จัก
อ่า
ปู่ถมดิน
อ่าเลขหลวงปู่ก็ได้ไปนั่งเอาดอก
ค่ะ
เลขหลวงปู่ก็บ่ได้ฝันเอาดอก แต่ว่าใกล้ๆจะตื่นน่ะนะแต่ว่าหลับตาอยู่ได้ เห็นเป็นโตแล้วนะ
ครับผม
เออจะจริงบ่จริงก็บ่หลวงปู่ก็บ่รู้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เออแต่เห็นใสๆคือกลางวันตอนเก่งกลางวันตอนเที่ยงๆนี่นะสั่งกาแฟกินขาทาเลยนะ
อืม
อืม
สบายใจเลยมันบ่ปู
ค่าขึ้นห้างพร้อมบ่ปู
กับบอจะรีบนั้นหลวงปู่มันเป็นลักษณะนั้นถ้าสีครึมๆเนี่ยไปออกย่อมไปออกงวดหน้า
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าถามว่าหลวงปู่เห็นชัดแจ้งบ่หลวงปู่ยังบ่เว้าเอาไว้เป็นคลิปสองต่อ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวคนบ่ติดตาม
รอติดตามตอนต่อไป
นั่นแหละ
อันนี้
ว่าตัวใดเลขบนตัวใดเลขล่างนี่
อันนี้ตอนหนึ่งเนาะนี่เนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่าตอนหนึ่งซะถือว่าตอนหนึ่งซะ
อันนี้ตอนหนึ่ง
โอ้ย
ยังมีตอนสองเด้อพี่น้องเด้อยังมีกอก
อ่า
สามตัวก็ต้องรอนะคะ
สองอยู่
อ่าเจ้าสังเกตได้บ่งวดก้อนๆนั่นน่ะ
ค่ะ
เลขออกเก้าเก้าห้าเออเก้าแปดบน
ค่ะ
เจ็ดเก้าล่าง
ค่ะ
นะแต่ว่างวดเมื่อกี้มันเอาตัวใดล่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
อ่า
หนึ่งหนึ่งหก
แล้วงวดต่อไปมันจะมันจะเป็นลักษณะใดล่ะ
งวดต่อไปมันสิออกหกเจ็ดหกเก้าหกแม่นบ่ปู
ก็บ่เว้าละเอาไว้ตอนคลิปสองคลิปสามก็แล้วกัน
อ่าโปรดติดตามตอนต่อไปนั่นล่ะพี่น้อง
แม่นละ อ่า
ขั้นขั้นบอกแล้ว เพิ่นก็สิบ่ติดตาม
จะ อ่า
เพิ่นสิได้เลขแล้ว
แม่นละ
เนาะปู
ตอนนี้หลวงปู่ขาดเขินเด้ออยากมุงหลังคา
ค่ะ
อาจจะฉีดประมาณสามร้อยกว่าแผ่นนี่ล่ะแผ่นหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
อืมบางคนก็เห็นมีเบอร์ธนาคารหลวงปู่อยู่ในใจก็มี
ค่ะ
ครับ
อ่าเพิ่น
จ้า
เออ
บ้านทีมก็มีเนาะ
เออคนบ่ถิ่มก็มี
เดี๋ยวเพิ่นได้เบอร์โทรแล้วปูเพิ่นสิโทรหาดอกคัน
แต่ว่าผู้
เออโทรหาหลวงปู่
สาย
ที่
เด้อ
บุญเพิ่น
เคยทำบุญนำหลวง
อ่า
จ้า
ปู่ก็ยังสิมีอยู่เนาะค่ะ
อ่า ต่อไปคลิปคลิปต่อไป YouTube ไปไทยอยู่วัดให้หลวงปู่เด้อว่าตรงไหนที่มันขาดเขิน
ค่ะ
จ้าตรงใดสิได้สร้างตีปู
แม่นละ ตรงไหนที่ได้สร้าง
ได้จ้า
แม่นละบางคนก็อยากถูกหวยก่อนก็อันทำบุญบางคนก็อยากทำบุญก่อนถูกหวย
ครับ
จ้า
บางคนก็บ่ต้องถูกหวยถูกหยังเขาอยากทำบุญ
แม่นจ้าปู
ครับ
บางคนนอนอยู่โรงพยาบาลอยากทำบุญก็มี
ค่ะ
ครับ
แม่นละเออเก็บไข้ได้ป่วยนอนก็มี
จ้า
บุญกุศลอะไรที่ว่าทำมากับหลวงปู่มันตะกอนนะ
ค่ะ
ถ้าท่านทั้งหลายเวียนว่ายในภพน้อยภพภพใหญ่นี่ข้อนี้สงตรงนั้น หนุนท่านจงเป็นผู้มีบริวารเป็นสมบัติ มีศักดิ์เป็นสมบัติ
จ้ะ
มียศเป็นสมบัติ
ค่ะ
มีวาสนาเป็นสมบัติ ทุกภพทุกชาติเด้อสา
สาธ
สาธุ
สาธุ
อืมอืมอืม
ุ
ปูโชว์เลขโดนเราจับปะ
อืม
จับปู
โอ้ตัวเลขลงแล้วปู
นี่ค่ะ เอาเอาตัวเลขลงค่ะ
อืม อืม
ปู